เข้าใจการโฆษณาออนไลน์ได้ในหนึ่งนาที และสิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้คือ ad โฆษณา ad โฆษณาคือการนำส่งข้อมูลหรือคอนเทนต์ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ถ้าคุณเห็นโฆษณาอยู่ แสดงว่าคุณคือคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังสนใจในการทำโฆษณาออนไลน์ ผมมีคอร์สคอร์สหนึ่งที่จะสามารถทำให้คุณเข้าใจเรื่องการทำโฆษณาออนไลน์ และคุณจะเรียนรู้ได้ใน สาม วัน เป็นคอร์สออนไลน์ช่วยชาติ นี่คือคอร์สที่จัดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงโควิดปีที่แล้ว คอร์สคอร์สนี้จะสอนคุณให้เข้าใจตั้งแต่เนื้อหาเริ่มต้นว่าออนไลน์การตลาดทำยังไง คุณจะสามารถสร้างร้านค้าออนไลน์ได้ คุณเข้ามาเรียนได้แม้คุณไม่มีสินค้า เพราะเราจะสอนให้คุณเลือกสินค้ากระแสว่าช่วงนี้ควรจะขายอะไร ลงทุน